พามารีวิวเกาะกูดแบบวิถีชีวิตจริงๆ
เจอหอยแล้ว
อุ้ยหาง่ายมากเลยอะหอยแม่ 3 ตัว
หนี หนี หลักฐาน
คาปากหลักฐานอะไรกินไม่ได้หรือไงเกิดมา คนเรามีปากก็ต้องกิน
กินอะไรอีกแล้ว
กินขนมจีบไง ขอจีบได้ปะ เดี๋ยวก่อนลืมสวัสดีก่อนนึงสวัสดีค่ะ
ทางนี้
เราจะไปเกาะกูดกันจังหวัดตราดนะคะ ซึ่งจังหวัดตราดอะถามว่ามีเครื่องบินไหมมีแต่ว่า flight มันไม่ตรงใจเราเราก็เลยขับรถไป
ครับ
คือจังหวัดตราดมันมี flight แค่วันละ flight เท่านั้นนะคะ
ใช่
ฮัลโหล ถึงท่าเรือแล้วนะคะ จะบอกว่าไม่เคยมาเกาะกูดเลยแล้วตอนนี้ไม่เห็นเกาะเลย คือมันไกลมากแน่ๆ หรือไม่ก็หมอกลงหนักมากๆ โคตรเย็นเลยอะ ถึงแล้วใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมาที่ท่าเรือ 5 ชั่วโมง และจากท่าเรือมาเกาะกูดอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ 6 ชั่วโมงครึ่งพอดี สวัสดีค่ะ โอ้พี่เป็นกัปตันแจ็คสเปโร่ปะเนี่ย
ลุงไก่ลุงไก่
อ๋อลุงไก่กัปตันแจ็คสเปโร่
ไม่ใช่หรอกครับ
โอ้ไม่ใช่
และแล้ววันนี้โมจิโกะก็มาพร้อมกับเสื้อสปีโดของเขา
รู้ว่าเนี่ยว่าเสื้อตัวนี้ซื้อตั้งแต่มัธยม
จริงเหรอ
ก็ไม่กล้าเอาสวยๆมาดำน้ำหรอกใครเขาจะซื้อเสื้อใหม่มาเก็บหอยคางกัน
มีไม่กี่คนหรอกที่มาเกาะกูดแล้วมาจับหอยคาง
บอกเขาไปหมดแล้ววันนี้จะไปเก็บหอยคาง
รู้ป่าวว่าเกาะกูดเนี่ยมีแบบที่พักแบบ luxury เยอะมาก อย่างเช่นแบบโรงแรมแบบโซเนว่าอย่างเงี้ยที่แบบที่พักคืนละเป็นแสน แบบนั้นอ่ะคนรีวิวเยอะแล้ว เราเลยจะพามารีวิวเกาะกูดแบบวิถีแบบชีวิตจริง ๆ แบบ real ๆใช่ไหมคะ เกิดมาทั้งที่ใช้ชีวิตให้คุ้มไปกันค่ะ
อยู่กับพี่โมนี่ใช้ชีวิตคุ้มมาก
ลงมาได้ตอนนี้เลย
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
อ้าวหนูยังไม่ ถึงแล้วค่ะ นี่ลุงไก่พาหนูมาที่ไหนคะ
อ่าวน้อย
อ่าวน้อย อ่าวน้อยเกาะกูดเป็นทิศเหนือของเกาะกูดลุงไก่หอยคางกับหอยแครงต่างกันยังไงคะ
หอยแครงตัวเขาจะเล็กหอยคางตัวเขาจะโตกว่า
น้ำเค็มมากเลยใช่ไหม
อ้าวน้ำทะเลถ้าไม่เค็มมาละแปลก
โอเคโทษที
งง
โอเคกระโดดลงให้ดูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเราจะว่ายน้ำไปถึงความหอยประมาณ100 เมตร
โอเคค่ะลงเลยค่ะ เท่ว่ะ อ้าวลุงไก่หายโอเค หนึ่ง สอง ลึกวะ
ไม่ลึก
ลงให้ดูหน่อย
โอ้เต็มเต็มเลย
อ่ะถึงตาคุณโมจิโกะแล้วก้าวลอยๆแล้วก็ลงไปเลยจริงๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลงมาเลย
จบจมูกแล้วก็หงายหลังไปเลย อ้าว โอเค
โอเค
สู้ๆนะทุกคน
ไป
ถ่ายรูปให้ดูสวยๆด้วยนะ
ได้เลย
ในเฟซหนูสวยหรือเปล่าๆโอเค
สวยสุดๆสวยที่สุดในใจ
เราขึ้นฝั่งนะ
มันเหมือนเป็นใบอะ
กบดิกบดิ
เฮ้ย เจอหอยแล้ว เร็ว อยู่ดิอยู่ดิ เห็นยัง
เห็นแล้วเฮ้ยหาง่ายมากเลยอะ หอยจาวไม่ใช่เหรอ อันนี้มันหอยจาวไม่ใช่เหรอ
ใช่ตั้งใจมาหาหอยคาง
หอยคางแต่เจอหอยจาวไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน
อ๋อโอเคครับ
หอยคางเฮ้ยแต่ว่าจะบอกให้นะว่าเนี่ยลงมาในน้ำมาประมาณแค่ 2-3 นาทีค่ะเจอ2 ตัวแล้ว
มันง่ายกว่าที่คิด อะไร หอยเม่นหนี หนี
ตัวใหญ่มาก
เอากล้องไปด้วย
หาต่อ
ปลาตีนปลาตีนปลาตีน
ไม่ใช่
แล้ว
หอยแครงแล้ว
โอเคครับตอนนี้เขาถอดชูชีพแล้วครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ
เขาบอกไม่มีอะไรให้ลอกเลียนแบบเลยเพราะว่ายังไม่เห็นเก็บเลย ลูกไก่ตอนนี้เราได้กันกี่ตัวแล้วอะ8 ตัวแล้วเหรอ 10 ตัวแล้วเหรอ แต่ว่ามันเป็นหอยจ้าใช่ป่ะ อ๋อ งั้นเราต้องเก็บหอยครางอีกประมาณ3 ตัวนะคะ
โอเค 2 ตัว
เย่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 ครบแล้วไปเราไปทำอาหารกัน
10 ตัว 11ตัว
11 ตัวนะคะทุกคน
อุ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยครับเนี่ย
เฮ้ยมันเก็บง่ายมากเลยที่เนี่ย
โอ้ยถ้า
ทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับฝั่งกันแล้วนะคะ ผัดหอยค่ะ ไปทำอาหารต่อนะคะ เย็นนี้ ไปดีกว่า
ไป เอาเปล่า
จับมือลงไม่ได้หรอจับมือลงไม่ได้หรอ
ปลดล็อก
จับมืออันตรายกว่านะ
อันตรายมันล้างกัน
เพราะว่ามันลังกัน
อย่าโดดอย่าผลักนะ
ไม่ผลัก
ไม่ค่ะไม่ค่ะอันตรายเดี๋ยวลงให้ดูอีกรอบมาสนุก
หมุนตัวโชว์เลยหนึ่งรอบ ตีลังกา
ว้าวว้าว โอ๊ยไม่กล้าจริงๆ
จัดไป หมุนไปเลยครับ
ข้างล่างเป็นน้ำ
สมมุติว่าตรงนี้มีน้องหมากำลังจมน้ำอยู่
ไม่ช่วย ไปครับนับ
5 4
3 2 1ไปครับ ไปครับนับ3
2 1
ไป ไปครับนักเรียนบทเรียนสุดท้ายของวันนี้ถอดชูชีพกระโดดหน้าหัวเรือ
หอยแครงเหี่ยวหมดแล้วเนี่ย <laughs> ท้ายเรือเขาทิ้งสมอ
อ่ะ save ข้างล่างเลยพี่เอ็มยิ้ม เออ
1 2 3 ไป สุดยอดเลย
โอ้ยกลัวมาก
โอเค
อ่ะเกาะชูชีพไว้
เกาะชูชีพไว้
เห็นไหมลอยแล้ว
สุดยอด กดล็อกตัวเอง
พามาเก็บหอยคางร้องไห้เฉยเลย นักเรียนสอบผ่านกลับบ้านได้
เย้
กินหอย
มีหอยครางมาทั้งหมด 11 ตัว รวมกับที่นี่เรียกว่าหอยพอก2ตัวซึ่งอันเนี้ย
ใหญ่
ใหญ่มากอยากชั่งน้ำหนักเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันดีกว่าว่าเราอ่ะหาได้มาทั้งหมด
ชั่งน้ำหนักหอย
2 โล 2 โลแล้ว2 โลอ่ะ1.9 ก็2 โลอ่ะ
2 กิโล
เฮ้ยโหไม่เคยหาได้น้ำหนักเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกระเต็นซีฟู้ดนะคะเราจะให้คุณน้าไป
ลวกหอยให้หน่อย
ลวกหอย ที่นี่ขายอาหารทะเลนะคะใครมาเกาะกูดแวะมากินได้บอกเลยว่าเชฟที่นี่เก่งมาก
ทำไมครับ
เพราะว่าเขาเคยทำงานในโรงแรมระดับ5 ดาว
ดังที่สุดที่นี่ใช่ไหมคะ
อ่ะที่นี่มีหอยเป๋าฮื้อด้วยเหรอคะที่เกาะกูด
เนี่ยไปหามากันเนี่ย
นี้ราคาเท่าไหร่คะ
จานนี้ก็450
โอ้ยมานั่งกินด้วยกันมาอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ว้าวกั้ง
โอ้ my god
เฮ้ยสุดยอดเลย
เดี๋ยวหนูชิมนี้ก่อนอ่ะชิม
มา
ฟริง
โอ้โห
อร่อยมาก
เหมือนเคี้ยวมะพร้าวอ่อน
กรึบมากยังกับกระดูกอ่อนอ่ะ
เอ็นข้อไก่ ใช่มันมีรสชาติของความแบบท้องทะเลอ่ะแต่ว่า texture เป็น texture ที่แบบกรอบกรึบมากอ่ะ
เขาดูอย่างน่าจะเด็ด
วาซาบิฉุนมาก
อูอีอูอาอาเชง
กั้งกั้งกั้ง
กั้งแบบสดอ่ะ
โอ้
เหมือนกุ้งมังกรเลย
เฮ้ยมันดีอ่ะ
เนื้อมันหนึบกว่า
อยากให้ดูยำร้านนี้ก่อนว่ะ ยำจานนี้เท่าไหร่คะ
250
ฮะ
มา
โอ้โหราคาดีมาก
เฮ้ยดู
ปูกั้ง กุ้ง
โอ้โห
น้ำลายปุ
สดมาก แล้วก็รสชาติอ่ะถึงมากเข้มข้นมากเชฟระดับ5 ดาวจริง
โอ้โห
อันนี้เรื่องจริง
อร่อย
นี่คือ
ยำปูม้าที่มีไข่ด้วย ปูเย็นๆอยู่ กินแล้วสดชื่นอร่อย และสิ่งนี้ก็คือ
ตาม
หอย
ที่เราหากันมานะคะ11ตัว
เราแกะฝาน้องออกมาแล้วราดน้ำยำ
insert ก่อน insert ได้ความที่ลุงไก่พาเราไปวันนี้
โจ๊ะโจ๊ะเลยป่ะลุงไก่
โจ๊ะโจ๊ะเลย
โจ๊ะอีกตัวหนึ่ง
มาได้เลยอ่ะ โจ๊ะ จนยังไงวะเนี่ย
นี่กินแบบนี้เลย
หอยกรุบหอยหวานหอยสดมากสดกว่านี้ไม่มีแล้วเนาะ
ไปงับในทะเลเนี่ย
ชิมไหมคะ
หอยครางเกาะกูด
โอ้
หอยครางเกาะกูดจริงว่ะ
ชนมาชนกัน
ชน
ชนหอย
น่ากินมาก ทุกคนภูมิใจในตัวเองมาก ขอ tag team กับทุกคนหน่อย สุดยอดมากเลย
ครั้งหน้าบันจี้จัมป์โดดหน่อย
บอกเลยว่าถ้าไม่มีทุกคนที่ยุโมให้โมโดดน้ำในวันนี้นะโมไม่มีวันโดดน้ำแน่นอนเลยวันนี้คือแบบ โคตรเป็นคลิปที่แบบโมร้องไห้ ด้วยความกลัวของตัวเองอะไรเงี้ยทั้งที่มันไม่มีอะไรเลยใช่ปะ ใช่ไหม
ใช่
แต่เราก็ภูมิใจมากนะคะในหอยครางของเรานะคะที่เราจับมาได้11ตัวเรากินไปแล้ว6ตัวนะคะอร่อยเด็ดมากแล้วก็เอาจริงๆนะหม้อหอยเป๋าฮื้ออร่อยสุด
ใช่
หอยอะไรอร่อยสุด
หอยเป๋าฮื้อ
ให้เป่าฮื้อ1คาง2 ใช่3ก็คือำ
ให้ย
ปูใช่ทุกคนคะถ้ามาเกาะกูดนะคะแล้วแบบว่ามีโอกาสนะลองแวะมา
ร้านอะไร
ร้านกระเต็นซีฟู้ด เขาไม่ได้จ่ายแต่ว่าโคตรอร่อย อร่อยจริงๆแล้วก็ถ้าอยากมาลองทำอะไรแบบนี้
ติดต่อลุงไก่ไป
ติดต่อลุงไก่หาเบอร์ลุงไก่ให้เจอ
ใช่
ลุงไก่เป็นคนลึกลับถ้าคุณหาเบอร์ลุงไก่เจอคุณจะได้ไปทุกคนไปแล้วนะคะวันนี้อยู่กันมานานตั้งแต่เช้าตรู่เลยก็ใช้เวลาเดินทางนานมากแล้วก็มีความสุขมากนะคะ ไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่วยกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วก็กำลังจะ3 ล้าน sub แล้วนะคะกด sub ให้หน่อยนะคะ
แอบรัก I think I fall in love with you and everything I do เพราะแอบรัก รักเธอจนในใจอยากรู้ ว่าเธอและคิดเหมือนกันบ้างไหม